ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีนะครับทำมะเขือหม่าล่านะครับผมส่วนประกอบก็จะมีนะครับในการทำน้ำซอสก็มีเม็ดหม่าล่านะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับ หรือว่า Makro นะครับมีเลยนะครับ Makro ก็มีเลยนะครับผมไม่แพงครับราคาไม่แพงนะครับ ตอนนี้ถูกแล้วนะครับ ขิงนะครับ ขิงแก่สักสามสี่แว่นนะครับ ตามความชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ตำนะครับ เม็ดหม่าล่านี่เราควรจะตำให้ละเอียดเลยนะให้ละเอียดมากๆเลยเน้นที่เม็ดนะครับ ละเอียดนะครับ เม็ดหม่าล่าตัวอื่นไม่ละเอียดไม่เป็นไรนะครับ ผม กระเทียมนะครับ กระเทียมสักสองสองกำมือนะครับน่าจะดีนะประมาณสองกำมือ ตรงนี้ทำมะเขือได้ประมาณสามลูกสี่ลูกนะครับ ทำให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนประกอบก็จะมีดังนี้นะครับ ไปปรับเอาอีกทีนิดนึงนะครับ ผม นะครับ ตำนะครับตำ ตำพอหยาบๆนะครับ ผมใส่ ผงชูรสนะครับ หรือว่าผงนัวนะครับ ใส่หลายแซบหลาย นี้ใส่หลายแซบหลายนะ บอกบอกก่อนนะครับ ใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลาย <laughs> ของแท้เลยนะครับ <laughs> อาหารจีนจะหนักไปทางชูรสนะครับ <laughs> เรื่องจริงเลยครับผม ชูรสกับเกลือนะครับ เกลือเราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือไม่ถึงนะครับ แล้วแต่ชอบเค็มมากเค็มน้อยนะครับ ครั้งแรกอาจจะใส่หย่อนๆหน่อยก็ได้เผื่อเราไม่ชอบเค็มนะครับผมนะฮะ ตำให้พอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องถึงกับละเอียดเป็นผงเลยนะครับผม นะครับ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆเสร็จแล้วก็ตัก ใส่กระทะ ตามด้วยน้ำมันหมูนะครับ ไม่มีก็น้ำมันพืชนะครับ ช่วงนี้ผมจะ ใช้น้ำมันพืชเพราะว่าไม่ได้ทำหางหมูนะครับ หยุดทำอยู่นะครับ ออกงานอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ ผม ก็ใช้น้ำมันพืชแทนนะครับ อืมนะมันพืชใส่เข้าไป ออกน้ำมันท่วมๆหน่อย ตามด้วยน้ำมันหม่าล่านะครับ น้ำมันหม่าล่าหาซื้อตาม Shopee Lazada ได้เลยนะครับ ถูกๆไม่แพงนะครับ มีหลายหลายยี่ห้อนะครับ น้ำมันหม่าล่าหรือน้ำมันหัวเจียวนะครับ หรือน้ำมันซวงเจียนะครับอ่า ตามด้วยพริก ป่นนะครับ ผัดน้ำมันนะครับ ผมใส่ลงไปนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ผมจะไปใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดไปเรื่อย ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมหน่อย ผัดพอ พอให้กระเทียมมันออกเหลืองๆไม่ถึงกับเกรียมนะครับ ไม่ถึงห้ามเกรียมนะครับ มันจะพองตัวแล้วก็ให้มันเหลืองๆหน่อยหนึ่งครับผม ฮะ ผัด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 เข้าไปเดี๋ยวมาดูลักษณะการใช้ได้เลยนะครับ เขาจะพองๆตัวหน่อยนะครับนะครับ อ่ะเนี่ยใช้ได้แล้วอ่า ประมาณนี้นะครับ ออกออกเหลืองนะครับ แต่ไม่ถึงกับเกรียมนะ ไม่ถึงกับลอยตัวนะครับ อ่า แค่ออกเหลืองๆนิดเดียว แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ แช่ตู้เย็นนะครับ ควรจะแช่ตู้เย็นนะ ให้มันออกเป็นไข่ๆเวลาตักได้ตักง่ายๆหน่อยนะครับ อันนี้มีวิธีการย่างมะเขือเราก็เอามะเขือมาทาน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่ทานะมะเขือจะไหม้ง่ายนะครับ สอนไปก็ย่างหม่าล่าไปดูสิสู้ชีวิตขนาดไหนนะครับส่วนประกอบก็จะมีฟอยล์นะครับพริกต้นหอม กรรไกร แล้วก็ ซอสที่เราผัดเอาไว้นะครับผมส่วนในส่วนตัวของผมผมจะใส่หมูด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับบางเจ้าเขาก็ไม่ใส่นะครับ ผมจะใส่หมูด้วยนะครับผมเพราะว่าผมทำอ่า ทำเส้นร้อนด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นซอสเส้นร้อนไปเลยด้วยในตัวนะครับผมเส้นร้อนหม่าล่านะครับ อ่าพอมะเขือนะครับนิ่มทั้งลูกนะครับย้ำว่าต้องนิ่มทั้งลูกนะครับริมนิ่มทั้งลูกนะครับเราเราก็ตัดตัดตามรูปเลยนะครับผมกรรไกรตัดตามรูปแล้วก็แบะออกนะครับ อันนี้เราก็แบ่งสามส่วนนะครับอาจจะแบ่งกี่ส่วนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แบ่งนะครับอ่ามะเขือตักออกมามันจะเป็นเส้นยาวเกินไปนะครับไม่พอดีคำนะครับอ่า แบ่งสามส่วนนะครับอ่า อ่า อ่ะโอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสที่เราทำเอาไว้นะครับในส่วนประกอบของผมนะจะมีหมูด้วยนะครับหมูสับใส่หมูสับไปด้วยนะครับผม เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายให้ดูนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ใส่นะแต่ผมใส่หมูด้วยเพราะว่าผมทำเส้นร้อนหม่าล่าขายด้วยนะครับผมก็จะเป็นอ่าต้มเส้นร้อนแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวพริกหม่าล่านะครับผม อืม เป็นไงนะครับคออาจจะเอาตักน้ำมันมาคอคอข้างๆกันไหมเพราะว่าช่วงนี้ย่างหม่าล่าไฟแรงนะครับถ้าย่างมะเขืออย่างเดียวเราต้องเบาไฟลงหน่อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เอาใส่เตา ลูกนี้ห้าสิบบาทนะครับต้นทุนประมาณสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับกำไรลูกนี้สามสิบบาทนะครับผม <coughs> ขออนุญาตแอบไอ <laughs> พากเอานะครับไม่ไม่ไม่ได้ทำไปไอไปนะครับ อ่า พอ เริ่มเดือดนะครับน้ำมันข้างๆนะครับเริ่มเดือดนะครับอ่าเราก็เขี่ยเนื้อนะครับให้หลุดออกจากเปลือกนะครับนะครับการขูดขูดรอบๆนะครับให้มันหลุดออกจากเปลือกนะครับ เหมือนกันเหมือนเหมือนกับเราคนให้มันเข้ากันไปด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราเราเราขูดมันนะครับออกออกจากเปลือกนะครับลูกค้าจะได้ทานง่ายนะครับ ครับอ่า แล้วก็ยียีให้เท่ากันนะครับผม อ่าตั้งไว้สักพักนะครับ ตั้งอีกไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ เอาหัวหอมพริกมาตัดใส่ครับผม นะครับนี่ผมตัดต่อให้มันให้มันรัดรูปให้มันรัดรวบนะครับผม นะครับจริงๆเราก็ต้องตั้งไว้สักพักนะครับผมนะแล้วก็ซอยพริกซอยหัวหอมนะครับใส่นะครับถ้าลูกค้าชอบเผ็ดก็ใส่สามเม็ดนะครับลูกค้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่สองเม็ดนะครับถ้าลูกค้าไม่กินเผ็ดเลยก็ใส่เม็ดเดียวพอนะครับอันคนจะใส่สองเม็ดนะครับ ปกติเราจะใส่สองเม็ดนะครับ จะเป็นพริกแดงหรือว่าพริกเขียวก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้พริกแดงเพื่อสีสันนะครับและความสวยนะครับพริกเดี๋ยวมันสุกมันก็ไม่เผ็ดมากนะครับ ครับกดกดให้ไปลงไปในเข้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวมันจะสุกนะครับพริกจะสุก ครับรอให้พริกสุกเราก็ตักขึ้นได้นะครับ ตัดหัวมะเขือออกแล้วเราก็ใส่ถาดได้เลยนะครับอ่ารูปรูปตอนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับตรงนี้ห้าสิบบาทนะครับหนึ่งลูกนะครับ ได้ใบก็ประมาณ